เพื่อนๆท่านใดนะฮะใช้รถ coupe ที่มีระบบแขนยื่นนะฮะยกสาย belt มาให้เราดึงเสียบได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะพวก Mercedes-Benz W207 เนี่ย E Coupe อย่างนี้เนี่ย แล้วมีปัญหาสายมันไม่ยื่นบ้างหรือว่ามันยื่นแล้วมันมีเสียงแตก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  อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าไออาการแตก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 เนี่ยมันจะเกิดหลักๆก็คือเฟืองมอเตอร์รูดไม่รูดก็ค้าไม่ค้าก็แตกนะฮะซึ่ง solution ทั้งหมดนี้ง่ายๆเลยนะครับเราเรียกช่างแป๊กครับช่างแป๊กที่ใครที่ตามผมมาสักระยะจะรู้ว่าเวลาพวกเบาะซีรีส์7เบาะ Benz เบาะ BM ที่มีระบบถุงลมหรือระบบนวดนั้นช่างแป๊กเป็นคนดูแลให้ผมทุกๆคันแล้วก็สำหรับพวกรถ coupe ที่มีสาย belt ยื่นนั้นช่างแป๊กก็ดูแลได้เช่นเดียวกัน โดยหลักการแล้วเนี่ยมันยังไงบ้างไอ้แขนเนี่ย
ก็แขนเนี้ยที่มีปัญหาเสียงเวลาปิดประตูนะครับ ก็คือเฟืองเขาแตกครับ เฟืองด้านในเขาเป็นพลาสติกครับ
มันมีเฟืองกี่ตัวข้างใน
มีหนึ่งตัวครับที่เป็นพลาสติก แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นเหล็กครับมีสองตัวครับ
อ๋อคือเหล็กเป็นของพลาสติกจนมันก็ก่อแตกไป
ถูกต้องครับ ใช่ครับเฟืองก็หายไปครับ เฟืองตัวนี้จะหักครับ
อาจจะบินไปสักเฟืองนึงแล้วพอมันหมุนเนี่ยมันก็ไม่ครบรอบมันก็จะมีตอนค่อม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ มันก็จะเฟืองตัวที่หายก็คือจะดังตรงที่เฟืองหายไปแค่นั้นครับ
อ๋อพอมันหมุนเจอสิ่งไอ้เฟืองที่หายมันก็จะค่อมแกรก
ครับ
แกรกแกรกไป
ใช่ครับ
นั้นแล้วนอกจากอาการแตกที่มันแบบเกิดจากความเก่าความกรอบเนี่ยมีปัจจัยอื่นอีกไหมเช่นเราดึงเบลแรงไปไหมหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าปัจจัยอื่นนะครับ ก็เกิดได้ครับจากนี่ครับสาย belt ครับ สาย belt เกิดจากการสกปรกแล้วก็ลูกรอกข้างในครับ ก็สปริงเขาล้าลงครับ ทีเนี้ยพอเวลาปล่อยสาย belt สาย belt กลับช้าพอกลับช้าปุ๊บเขาก็จะรั้งเฟืองครับรั้งเฟืองตัวในทำให้เฟืองแตกได้ครับ ที่เฟืองแตกสาเหตุเฟืองแตกเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มาจาก สาย belt กลับช้าครับ แล้วก็รั้งเฟืองครับ
อ๋อเหรอผมนึกว่ากรอบแตกจากเก่าอย่างเดียวจริงๆแล้วเปล่า
ก็มีส่วนด้วยครับ แล้วก็มีส่วนล้างนี่ก็มีส่วนครับมี
อ๋อคือสองอย่างผสมกันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีอาการนี้นะครับไปหาช่างแป๊กได้ราคา
ผมเปลี่ยนเฟืองอยู่ที่ชุดละ3,000 บาทครับ
ข้างละนะ
ครับข้างละ 3,000 บาท
ถ้าเปลี่ยนก็ 2ข้างไป 7,000 ให้มันจบๆไป แต่ถ้าเกิดท่านขยายขับรถก็ขยับไปหาช่างแป๊กวันละข้างก็ได้
<laughs> ได้ครับ
เฟืองตัวใหม่เนี่ยมันจะต่างจากเฟืองตัวเก่าตัวเก่าจะเป็นพลาสติกนอกจากอายุประมาณ10ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเฟืองตัวใหม่ของช่างแป๊กเนี่ยเป็นเฟืองใหม่ที่ทำมาจากพลาสติกยูริเทนมีความให้ตัวแล้วก็มีความทนทานมากกว่านะครับก็นอกจากใหม่แล้วเนื้อยังดีกว่าเดิมด้วยครับ ส่วนการทำงานในรถนะครับกับช่างแป๊กนี่หายห่วงนะฮะทำมาหลายๆคันแล้วเนี่ยอันดับแรกก็จะเอาผ้ามาปูก่อนนะฮะแล้วก็ระวังภายในเป็นอย่างดีพอรื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยสายไฟตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยช่างแป๊กก็พันผ้าให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแม้จะไม่ได้จุดที่แกรื้อก็ตามนะครับก็น่ารักเช่นเคย ตอนนี้ทุกอย่างทำงานปกติเรียบร้อยฮะเจ้า e coupe ของเราแขนยืดมา อย่าง smooth หลังจากเปลี่ยนเฟืองแล้วนะครับช่างแป๊กก็ยังช่วยดูแลตัว belt เนี่ยทำความสะอาดแล้วก็แก้ตัวดึงรั้งนั้นให้ belt นั้นสามารถดึงกลับมาได้ใน speed ปกติป้องกันปัญหารั้งและเฟืองแตกในอนาคตให้ด้วยเรียบร้อยพร้อมให้ใช้งานในราคาเบาๆเพียง 3,000 บาทต่อ1ค่านะครับกับเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณงานนี้ต้องขอขอบคุณช่างแป๊กมากๆครับที่ดูแลรถเราเป็นอย่างดีใครมีรุ่นอื่นๆหรือว่าต้องการสอบถามการทำงานอย่างไรนัดคิวช่างก็ติดต่อช่างแป๊กกันได้โดยตรงส่วนคลิปปั้นเต็มๆของ 207 คันนี้นั้นติดตามกันไว้ครับเดี๋ยวจะตัดแล้วลงเร็วๆนี้ก็คลิปนี้สั้นๆแต่เพียงนี้ครับพี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะไปละสวัสดี บาย